ครับพี่น้องเมื่อนี้กาสปอนเซอร์ใหญ่เข้ามาพี่น้องนะครับ ผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมจากน้ำดื่มมีโชค น้ำดื่มมีโชคพี่น้องนะครับวันนี้มาส่งอีกแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าใครอยากผลิตน้ำอยากทำแบรนด์น้ำตอนนี้บริษัทน้ำดื่มมีโชคเป็นรับผลิตน้ำดื่มพี่น้องเด้อนะครับ ผมใครอยาก ทำน้ำขายหรืออยากผลิตน้ำขายนะครับ ผมเป็นรับผลิตเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ผมน้ำสะอาดดื่มแล้วแซ่บดื่มแล้วสดชื่นต้องน้ำดื่มมีโชคนะครับ เนี่ยเราดื่มมีโชคทุกวันเราก็เลยมีโชคไง ขอบคุณนะครับ น้ำดื่มมีโชคกาฬสินธุ์
หลายแห้งพี่น้องเอ้ย จักแพ็คครับมื้อนี้
100 แพ็คครับ
100แพ็คป๊าด ขอบคุณครับขอบคุณน้ำดื่มมีโชคกาฬสินธุ์นะครับ100แพ็ค ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาร่วมกิจกรรมนะครับผมร่วมงาน สมรสเท่าเทียมนะครับผมตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้ว วันนี้มาในลุคเหลืองอุยหุยครับผมเหลืองอุยหุยสองคน
ครับ
ปื๊ดพี่น้องครับผม เบิ่งผู้อื่นครับ
แม่ป้า
ปื๊ด
เอ้าจะไปอยู่ไส
น่าจะ ได้จำใจอยู่ไว้
เหลืองนี่ล่ะ เอาแล้ว
ปาดผู้อื่นเจอกันด้วยครับผมมื้อนี้ มาร่วมกิจกรรมนะครับผมอยู่ที่บึงแก่นนครนะครับมีงานมื้ออื่นพรุ่งนี้นะครับผมอยู่อำเภอโพนทองเจอกันนะครับผมบ้านเกิดน้องยุริเองนะครับ
ขอเสียงหนาแม่ที่นะครับ นักสี่ให้แม่พี่น้องเพียงไว้เกิดเข้า
ดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะคะว้าย ทุกคนแปลกตาชุดไหมเอ่ย ชุดไหมเนาะค่ะเนาะต้องขอขอบคุณแม่กิ๊กด้วยนะคะ
ชุดนกกระจอกเทศมา
ว้าว ให้สวยมากทุกคนคือแบบว่าคอมเมนต์จากทางบ้านก็คือ สวยแบบ100%นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณแม่กิ๊กที่ตัดชุดให้อีหลาเด้อขอบคุณที่เอ็นดูและก็เมตตาหนูนะคะคือหนูจะใส่หนูที่ใส่สมือเลย สวยมาก
แลนท่านกกระจอกเทศเนี่ยเร็วๆแลนแลนแลน
หาคู่แต่งงานก็ได้ว่ามีบ่เนาะคนโสดเมื่อวาเลนไทน์นี่เนาะ ประกาศหาก่อน
รอค่ะ
มีคนโสดบ่เนาะ โสดอยู่จ้าได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ไม่เนี่ยเมาจดทะเบียนสมรสไป
อันนี้เขา
พูดมันก็ว่าตอนนี้กันแต่ว่าคอยรู้หน่อยเนี่ยมัน
มันก็เสมอดุลมัน
เสมอดุล
วันเนี้ยพวกเรามางานสมรสเท่าเทียม ใครไม่มองพวกเราให้มันรู้ไป ไม่มองกูแล้วแหละ
รับเลย เรียบร้อยจบครับ